เอาล่ะเอาล่ะมาดูกันว่ามันคืออะไรมันคือเยลลี่โค้ก และก็เล็กมากน่ารักจัง มาตินได้โค้กขนาดใหญ่ และมันก็เด้งดึงด้วย ส่วนจิลมีขนาดกลางขนาดมาตรฐาน เจ๋งมากเหมือนกันแต่ว่าเราจะเริ่มจากสเตซี่ อ๋อได้เลย มาลองกันเถอะ อร่อยมากโอ้ มันกระเด็นออกไปจากปากฉันเลยอะเอ้ยอยู่ไหนแล้ว ระวังด้วยสิสเตซี่ขวดฉันเกือบแตกนะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ เอาล่ะมากินให้หมดดีกว่าต่อไปจะเป็นตาฉันแล้ว อะไรได้ไงตาฉันต่างหาก ฉันได้ขนาดกลาง มานี่มาโค้กเด้งดึง ฉันจะกิน อ๋อใช่แล้วอะไรจะดีไปกว่านี้ ฉันอยากกินให้หมดเลยอ้ำฮะหมดแล้วล่ะ อ๋อแต่ว่าอยู่ๆฉันก็รู้สึกเด้งดึงไปหมดแล้วช่วยฉันด้วยเฮ้ย ขอบคุณมากนะ งั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้วในที่สุด โหอร่อยจังเลย สุดยอด ฉันไม่อยากรีบไปไหนฉันจะค่อยๆกิน โอ๊ยโอ๊ยไม่นะ ทำไมมันสั่นขนาดนี้ มันจะหลุดได้ยังไง โอ้โหเหลือเชื่อเลย เยลลี่โค้กโจมตีทุกคนจะสลบไปแล้วต้องหยุดมันก่อนที่จะโจมตีทุกคนอีกครั้งหนึ่งฉันทำไม่ได้มาช่วยกันเถอะ นี่สิทีมเวิร์กทีนี้ก็มาช่วยกันกินเลยโอ้ยออกไปเลยเนาะฉันไม่ได้อนุญาตมันเป็นของฉัน อร่อยมากเลยสเตซี่ฉันว่าเรามาช่วยกันกินดีกว่าเห็นด้วยเอามานี่เลย ฉันชอบเยลลี่ โดยเฉพาะรสโค้ก นี่สิส่วนผสมที่ดีที่สุดเลย ในเมื่อทุกคนได้กินแล้ว แต่ว่าดูเหมือนจะมีคนเศร้านะ ดูสิเขาจะร้องไห้แล้วล่ะเขาน่าจะกินให้เร็วกว่านี้ก่อนที่สาวๆจะแย่งไปหมดแบบนี้ อ๋อใช่เลยมันใหญ่มาก ก็ได้เอาไปสิอย่าโมโหนะโอ้ขอบคุณนะ โอ้โหตัวเล็กจังเลยอ่ะ โอ้โห น่ารักมาก ว้าว ลาบูบูตัวเบ้อเริ่ม เจ๋ง เทรซี่ดูเหมือนว่าเธอโชคไม่ดีเลยนะ แล้วไงอะ น่ารัก งั้นมาแกะดูกัน เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาลอง โอ้โห อร่อยมาก โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โว้เหลือเชื่อเลย ข้างในมีลาบูบูตัวเล็กอยู่ด้วยดูสิ ตัวน้อยน่ารัก และนี่คือบ้านหลังใหม่นะ เจ้าตัวน้อย มาอยู่ในนี้มา ถูกใจไหม สุดยอด ฮ่าน่ารักจัง โอ้จริงด้วย วิเศษไปเลยโอ้ งั้นก็ถึงตาฉันแล้ว มาแกะห่อขนมกัน ดูสิ น่ากินมากๆเลย จะลองแล้วนะ อ๋อ สุดยอด ช็อกโกแลตเข้มข้น โอ้โห อะไรกันเนี่ย อยากรู้แล้วว่าข้างในมีอะไร ไหนดูกัน ตุ๊กตาแสนสวย รีบเอาช็อกโกแลตออกให้หมดกันเลยดีกว่ากระเทาะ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 อ๋อได้แล้ว แต่ยังมีเศษช็อกโกแลตเหลืออยู่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะเอาออกให้ เรียบร้อย โอ้โห ตุ๊กตาแสนสวย งั้นเราเอามาแขวนที่กระเป๋ากัน ว้าว ดูสิ ดูเท่มาก และทีนี้ก็ได้เวลากินช็อกโกแลตกันแล้ว เจนนิเฟอร์ต่อเลย ถึงตาฉันแล้วใช่ไหมได้เลย มาดูกันดีกว่า มีอะไรบ้าง แกะห่อขนมออกให้หมดเลย ว้าว เหลือเชื่อมันใหญ่จริงๆ มาลองกันเถอะ หูหวานจัง แล้วถ้าใช้ไม้ทุบล่ะ นี่แน่ นี่แน่ฮ่าดูสิ อยากรู้จังว่าข้างในลาบูบูของฉันมีอะไร โอ้โห สาวๆทุกคนดูสิ สวยจัง ฉันอยากจะลูบแล้วก็เลี้ยงเขา ฉันด้วย ทำไมมันนิสัยแย่แบบเนี้ย ไม่นะ ถามจริง นี่ ตุ๊กตาลาบูบูของฉัน อ๋อไม่นะ รีบหนีแล้ว วิ่ง เร็วเข้า มันจะกินทุกคน แต่ว่าวูดดี้โชคดียิ่งกว่าใคร เขามีขวดที่ใหญ่สุดๆ งั้นก็มาเริ่มจากจัสติน โอเคก็ได้ บีบเจลลี่ออกมา โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ มาลองกันเถอะ อร่อยจัง อะไรหมดแล้วเหรอ น้อยจังอยากกินอีกอ่ะ โอ้เมลิซ่าแบ่งกันบ้างดิ ไม่เอาจัสตินมันคือเจลลี่ของฉันและฉันจะกินคนเดียวอย่างมีความสุข เอาล่ะ มาลองรสชาติกันเลย โอ้เยี่ยม นี่สิความสุข โอ้ไอเดีย แล้วถ้าใช้ตะเกียบล่ะ มามาดูกัน โอ้ใช่ ยิ่งกินสะดวกขึ้น ใช้ตะเกียบกินเจลลี่ให้หมดไปเลย อ้าม นี่แหละสุดยอด โอ้เยี่ยม เดี๋ยวก่อนนะ หมดแล้วจริงๆเหรอ อ๋อก็ได้ แต่วูดดี้มีขวดที่ใหญ่มาก ออกไปเลยนะ ทั้งหมดเป็นของฉัน และฉันจะไม่แบ่งหรอก ออกมาสิ เราเข้า บีบออกมาไม่ได้อะเฮ้ย เหนื่อยแล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ เพราะงั้นเราจะมาเจาะรูที่ขวดกัน แล้วก็เสียบหลอดเข้าไป ทีนี้ก็แค่ต้อง โอ้เมลิซ่า ขอยืมขวดหน่อยนะ เสียบขวดลงไปจากนี้ก็ เอาค้อนมาแล้วก็ทุบ โอ้เยี่ยมเลยสำเร็จ เจลลี่ไหลออกมาจากหลอดทุกหลอด วิเศษ แล้วก็อร่อยจริงๆ ไอเดียฉลาดมากวูดดี้ ขอกินด้วยสิ ขอกินด้วย เออก็ได้เพื่อนๆ มาลุยเลย และฉันก็มีวิธีกินเจลลี่แบบใหม่แล้วด้วย กินกับมาร์ชเมลโล่ กินให้อร่อยนะ ในครั้งนี้เพื่อนๆของเราได้มัลติเซอร์ส เทรซี่ได้เยอะมาก จะแบ่งไหมแต่เธอไม่อยากแบ่งหรอก มาตินได้ขนาดกลาง และเขาก็อยากลองมากแล้ว แต่จิวได้ถังที่เล็กที่สุดเลย อย่าแตะต้องนะมาติน ทั้งหมดเป็นของฉัน ดีมากเลยอะมาตินแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหมอะ ไม่ให้หรอก ฉันจะไม่แบ่งกับใครทั้งนั้น ฉันจะกินคนเดียวให้หมดเลยอะ ฉันไม่ต้องการให้ใครช่วยหรอก ลูกกวาดช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้ ถ้ากินกับนมยิ่งอร่อยขึ้น เทลงไปแล้วก็ลองกัน รสชาติเหมือนกับซีเรียลเลยอะ ฉันชอบนะ ที่เหลือฉันอยากเทใส่ปากให้หมด ยำยำยำแต่ฉันอยากกินอีกนะมาขโมยจากสเตซี่ดีกว่า อย่าแม้แต่ฝันเลยมาติน เอาละมาเริ่มกันโอ๊ยไม่นะมันจะร่วงหมดแล้ว แม่จ๋า แล้วจะกินจากตรงไหนไม่ให้มันร่วงหมดแล้ว โอ้ แล้วถ้าฉันหยิบเร็วๆล่ะโอ๊ย อะไรกันเนี่ยจิวลุยเลย มันหกหมดเลยสเตซี่รีบกินเร็วเข้าก่อนที่จิวกับมาตินจะกินหมด โอ้โอ้ดูเหมือนพวกเขากินเกือบหมดแล้วและก็แย่งจากชามของเธอด้วยไม่อย่านะ และในครั้งนี้พวกเธอได้บะหมี่คิดแคทรสช็อกโกแลต ไม่เคยมีใครกินแบบนี้มาก่อนแน่ๆสเตซี่ได้ถังบะหมี่ขนาดใหญ่มาตินได้ขนาดกลาง แต่จิลได้ถ้วยที่เล็กที่สุดอีกแล้ว งั้นก็จิลมาลองกันเถอะและบอกเราว่ามันเป็นยังไง ได้เลยมาลองกัน สุดยอดเลยไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนนะเหลือเชื่อ ส่วนฉันจะใช้ตะเกียบกิน เพราะว่ามันคือบะหมี่ เอ้าแต่ว่ามันไม่ได้ผลนะดูเหมือนฉันจะใช้ไม่เป็น ให้ตายเถอะ พวกเขาหัวเราะฉันจะทำยังไงดีโอ้ไอเดีย ฉันสามารถหมุนบะหมี่แบบนี้ได้ เป็นไงเป็นไง ได้แล้วตอนนี้ฉันมีบะหมี่ช็อกโกแลตก้อนโต แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ น่ากินจัง ว้าวมาตินไอเดียเจ๋งมาก ใช่แต่เขาไม่แบ่งใครแน่นอน และเขายังมีไอเดียในการแกล้งคนด้วย คิดว่าตลกหรือไงอ่ะไม่เลย ไม่เอานะตลกออก ช่างเถอะพอแล้วฉันจะกินอย่ารบกวนฉัน โอ้ใช่เลยอร่อยสุดๆแน่นอนมันน่ากิน แต่ว่าหน้านายเปื้อนไปหมดแล้ว ใช่ตลกมากเลย โอ้ยจริงเหรอ ขอบคุณนะที่บอกเดี๋ยวฉันจะเช็ดออกเป็นไง หายยัง ก็เกือบนะช่างเถอะตาฉันแล้ว เดี๋ยวน่ากินจังเลยมาลองกัน อร่อยมาก เป็นไงอิจฉาใช่ไหมล่ะ ก็แหงอยู่แล้วฉันไม่อยากแบ่งหรอกนะฉันจะกินคนเดียว โอ้โหต้องแบบนี้สิอร่อยที่สุดเลย ใช่ ความสุข ไม่มันยุติธรรมเลย เรามาสอนเธอกันเถอะยายตะกละ มาละลายบะหมี่ด้วยไดร์เป่าผมกันเลย มาดูกันว่าเธอจะทำยังไง นี่จิลเธอทำอะไรนะ นี่เราต้องละลายมันนะ ขอโทษเผลอไปหน่อยอะ งั้นก็มาเลย อย่ารู้จังว่าสเตซี่จะทำยังไงเมื่อได้เห็นว่าบะหมี่ของเธอละลาย เป็นช็อกโกแลตเหลว มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ เห็นแล้วว่าเธอตกใจ พวกเธอทำไปได้ยังไงอะ โอ้ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะเทมันใส่พวกเธอไปเลย เป็นไงล่ะโอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ลองช็อกโกแลตกันทั่วหน้า โอ้ต้องแบบนี้สิ พอแล้วหยุดเลยเอามาให้ฉันบ้าง โอ้โหขวดเล็กมากเลยอะ ว้าว ส่วนฉันได้ขวดขนาดกลาง ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าทั้งหมดอยู่ที่ฉัน เอามือออกไปนะ เจนนิเฟอร์เธอเริ่มก่อน เอองั้นก็ได้ฉันจะเป็นคนแรก บีบเจลลี่ออกมาแล้วก็ลอง นี่มันอร่อยจริงๆ เจ๋งด้วย น่าเสียดายที่มันน้อยขนาดเนี้ย งั้นก็ตาฉันแล้วสินะเย้ ออกมาสิ โอ้ย เร็วเข้า ไม่ออกมาเลยอ่ะ โอ้ไอเดีย ขอโทษนะเรเบคก้าแต่ฉันต้องการหนังยางนะ อ่าฮะใช่แล้ว ขออีกเส้นละกัน อีกเส้นนะ อะไรกันเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว เอาหนังยางมารัดขวด นี่แหละ และทีนี้ก็รอ โอ้นี่ไงแผนของฉันสำเร็จอ้ำ ว้าเจลลี่แสนอร่อย นี่สิสุดยอดไปเลยอ่ะ นี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินเลยแต่ว่าผมฉันพังหมดแล้วนะฉันจะเอาคืนมา นี่แน่ อ๋อเธอกล้าได้ยังไง โอ้ยช่างเถอะ ฉันไม่มีเวลาแล้วฉันจะกินของอร่อยของฉัน แต่ว่าฉันก็ไม่มีแรงเหมือนกันนะทำยังไงดี โอ้จริงด้วย งั้นเรามาระเบิดมันกันเลยดีกว่า เอาล่ะตอนนี้แหละสนุกแน่ แค่1 นาทีมันก็จะระเบิด และ หลบก่อนนะ โอ้ไม่นะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ใช่แล้ว ออกมาจริงๆด้วย อ๋อ เจลลี่อร่อยมากเลย สุดยอด